ทุกคนครับ เคยไหมครับที่กำลังคุยกับเพื่อนต่างชาติอยู่ดีๆ แล้วจู่ๆก็ต้องสะดุด เพราะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดี อยากจะบอกว่างง แต่ในหัวมีคำศัพท์ตีกันมั่วไปหมด Confuse Embarrass Baffle Perplex มึนไปหมดเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่หลายคนเจอ แต่ไม่ต้องกังวลไป ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MaLetEnglish ที่จะทำให้เรื่องยากๆในภาษาอังกฤษกลายเป็นเรื่องง่าย วันนี้ครูเจมส์จะพาทุกคนไปสู้กับเจ้าคำศัพท์จอมป่วนเหล่านี้กันครับ เราจะมาแกะทุกความลับของมันทีละคำเลย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลย เรื่องมันเริ่มมาจากช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา ผมเพิ่งรู้ว่าน้องชายของเพื่อนกำลังเผชิญกับศัตรูตัวร้ายที่ชื่อว่าความสับสน มันคือการบ้านภาษาอังกฤษที่ให้เติมคำศัพท์ลงในช่องว่าง ซึ่งแต่ละคำก็ดันคล้ายกันไปหมด น้องเขาส่งรูปข้อสอบมาให้ผมดูในวันนั้น ใบหน้าของน้องชายในภาพไลน์เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เหมือนกับกำลังถูก confuse เข้าไปเต็มๆ คำว่า confuse เนี่ย มันคือการทำให้งงหรือสับสน จากข้อมูลที่มันเยอะเกินไป หรือข้อมูลที่มันขัดแย้งกันเอง จนทำให้เราคิดอะไรไม่ออก เหมือนกับเจอข้อสอบที่มันหลอกแล้วหลอกอีก เป็นความงงที่มาจากภายนอก หรือสิ่งรอบตัวเรานั่นเอง ตัวอย่างประโยคที่พบบ่อยก็เช่น The instructions confused me. คำอธิบายทำให้ฉันสับสน หรือ He was confused by all the different options. เขาเกิดความสับสนกับตัวเลือกที่หลากหลาย ง่ายๆ คือเจอข้อมูลเยอะๆ แล้วมึนอะจำไว้เลยนะครับว่า confuse คือการงง เพราะข้อมูลเยอะ น้องเล่าต่อว่านอกจากจะงงกับข้อสอบแล้ว วันรุ่งขึ้นน้องก็ต้องไปพรี